สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เนาะผมจะพามาดูสายเกรียนนะครับผมก็คือมีทั้งรีมานาและก็รีเลือดอยู่ในทีมเดียวกันนะครับผมและก็ที่สำคัญหลับไหลนะครับผมสายหลับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็คือทำให้แบบ ฝั่งตรงข้ามนั้นหลับไม่สามารถที่จะขยับได้นะก็ตัวละครที่ผมจะใช้ตัวหลักๆที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นไม่สามารถขยับและก็เคลื่อนที่ได้จะเป็นบุ๊กนะครับผม เฮ้ยกองแถวกลาง บุ๊กผมอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ ก็จะเป็นไอ้เจ้าบุ๊กตัวนี้เลยด้วยบุ๊ก skill หนึ่งของมันเนี่ยจะทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นหลับนะครับผมก็ทุกครั้งที่บุ๊กมันปล่อย skill อ่ะเพื่อนเพื่อนไอ้ฝั่งพันธมิตรไอ้ศัตรูสิศัตรูอ่ะจะทำการแบบหลับไหลนะครับผมไม่สามารถที่จะโจมตีเราได้แล้วก็ตัว support ที่ผมจะใช้นะครับผมจะเป็นหนึ่งอิจิอิจิผมจะใส่เป็น ของตีเร็วให้มันนะโดยจะอาศัยตัวไอ skill หนึ่งมันจะเป็น damage หลักแล้วก็มันมีท่าสามนะครับนี่ที่มีฟื้นฟู สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งวินาทีนะครับตัวที่สองที่เป็นตัว support ของเราจะเป็นทาฟาก้ารอนะครับทาฟาก้ารอนี้ก็มีฮิลเลือดเหมือนกันแล้วก็จะมีรี mana ให้เพื่อนด้วยนะครับผม skill ที่ไอสี่ของมันก็จะรีสามสิบวิต่อหนึ่งวินาไอสามสิบต่อหนึ่งวินาทีเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวที่สี่ของเราที่ผมจะใช้นั้นจะเป็นชอปเปอร์ร่างสองปีนะครับผมตัวฮิลอีกคือว่าอันเนี้ยเราจะมาเน้นฮิลเลือดแล้วก็รี mana นะครับผม นี่ก็ skill หนึ่งมันก็ฮิลเนาะแล้วก็มีท่าที่สามนะครับผม ฟื้นฟูแบบพลังงานให้กับตัวมันเองแล้วก็มี skill สุดท้ายที่แบบฟื้นฟูให้เพื่อนด้วยนะครับผมก็คือสามสิบวิ ไอ้สามสิบต่อหนึ่งวิเหมือนเดิมเป็นอะไรกับสามสิบวิวะเนี่ยส่วนตัวสุดท้ายนะครับตัวฮิลเหมือนเดิมชอปเปอร์นะครับเมื่อกี้เป็นชอปเปอร์ร่างสองปีนะก็คือไอชอปเปอร์ New World แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นชอปเปอร์ธรรมดานะครับชอปเปอร์ธรรมดานี้จะไม่มีรี mana ให้เพื่อนแต่ว่ามันจะรีให้กับตัวมันเองนะครับผมโดยมันจะรีอยู่ที่สี่สิบต่อวินาทีนะครับผมก็เยอะหน่อยแต่ว่าจะเป็นแค่แบบตัวของมันเองเท่านั้นแต่มันจะมีฮิลอยู่สอง skill เลยก็คือท่าที่หนึ่งกับท่าที่สองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าสายที่ผมจะเล่นนี้จะเกรียนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะตีผู้เล่นให้ดูเลยนะครับผมอย่างนี้เดี๋ยวมาดูว่ามันจะแบบ เป็นแบบเขาเรียกว่ารี mana and รีเลือดกับหลับไหลยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมก็ถือว่าเป็นเซตที่แบบ เกรียนมากๆเลยเนาะเพื่อนๆที่แบบกำลังหาเซตกินเกรียนเล่นอยู่ก็สามารถเอาเซตนี้ไปทดลองได้นะครับ นี่ส่วนเรือผมจะใส่เป็นเรือที่สายฟรีทั่วไปสามารถหาได้ละกันจะเป็นสามลำนี้เนาะก็ผมจะปล่อยคูณสอง auto นะครับ ดูบุ๊กเรานี้บุ๊กเริ่มทำงานแล้วนะครับผมแต่ว่าเอเนลมันมี ไอต้านสถานะอยู่ตอนแรกแต่ไม่เป็นไรนะครับผมโอ้โหโดนดูด mana ไปเลยเมื่อกี้อ๋อมันปล่อย skill ปั๊บสังเกตนะครับผมบุ๊กมันจะปล่อย skill รัวๆมากเลยอ่ะ นี่ซีซ่าก็ไม่ได้ปล่อยหรอกครับผมมาเด้มาเด้ส่วนตัว damage นั้นเราจะมาจากอิจินะครับส่วนเรื่องเลือดไม่ต้องพูดถึงว่าตัวละครเซตเนี้ยมันสามารถที่จะ heal เลือดได้ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วก็ mana มันจะเด้งเร็วมากนะครับผมก็คือเรามีทั้งรีเลือดและก็รี mana ในตัวเอง damage จากอิจิตัวเดียวเท่านั้นนะครับนี่แล้วก็ยังมีรอที่แบบคอยจิ้มเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดอยู่เนาะส่วนไอ้บุ๊กผมก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมดูมันจะหลับ ปั๊บนี่หลับแต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามมีหินเลเวลเจ็ดอ่ะมันจะค่อนข้างที่จะหลับยากหน่อยดูนะครับผมหลับยาวๆไม่ได้ขยับเลยนะครับผมเกรียนมากเลย นี่ดูดูดูเป็นไงเป็นไงสายเกรียนเรานะผมแม่งแบบ เถื่อนมากเลยนะก็ถ้าไปตีพวกที่มีเซนโงคุถามว่ามันไหวไหมตีได้หมดนะครับผมเนี่ยอย่างเช่นตีพวกคุซันฟูจิ นี่หลับนะครับผมหลับห้า เป็นไงล่ะหลับอีกดิลูกหลับอีกนะครับผมเปิดหลบหลีกก็แม่งสู้ไม่ได้เลย ปั๊บนี่อันนี้คูณสาม speed ให้ดูนะครับผมดูว่าเซตนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะเกรียนมากๆแล้วนะครับผมเพราะว่าบุ๊กอ่ะมันไปเอาบุ๊กเป็นตัวแท้งถ้าสมมุติว่าฝั่งโน้นพลาดเสกหลับไม่ได้หรือเขามีใครนู่นอย่างเงี้ยเราก็ยังมีบุ๊กที่เป็นแบบคอยรับตีนแล้วก็ตายเกิดมาใหม่นะครับ นี่อันนี้ก็มีเรือหลบหลีกร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะเราเลยอันนี้ไม่ได้นะครับผมโอ้โหโดนแรงมากเลย บุ๊กหลับดีครับผมเรือหลบหลีกหมดเมื่อไหร่ก็เจอกันนะครับ หลับไหลหลับไหลดูมีทั้งรีเลือดกับรี mana ครับผมเนี่ยผมจะลองแบบกดแต่ skill ของบุ๊กอย่างเดียวนะครับสังเกตว่าฝั่งนู้นจะไม่ได้ขยับเลยอ่ะ นี่แต่เราจะไม่ค่อยมี damage ตรงที่แบบถ้าเราไม่กด skill ของอิจินะครับโหดูหลับไหลยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอ่ะ เกรียนมากนะครับผมดูดิ ไม่ได้ขยับเลยหลับอย่างเดียวนะครับผมยืนมองหน้าเลยว่ะ อืมอย่างหลับอย่างหลับอย่างหลับ หลับอย่างเดียวนะครับผมโคตรจะหลับไหลหลับไหลก็ถือว่าแบบโหดร้ายมากนะผมว่า นี่ถ้าเราปล่อย auto ปั๊บไม่ได้ขยับนะครับผมอันนี้ก็เกรียนจริงลองเอาไปเล่นกันได้นะครับผม damage จากอิจิรัวๆเลย ปั๊บเรียบร้อยแล้วถามว่าถ้าสมมติไปเจอพวกที่มีเซนโงคุหรือว่าตัวที่เป็นแบบโหดๆมันจะไหวไหมเดี๋ยวผมลองไปเราไปกดดูเพื่อนที่มีพวกเซนโงคุดีกว่าเนาะมันจะได้แบบมีลุ้นขึ้นมานิดนึงนะครับ อ่ะนี่เขามีเซนโงคุพอดีเลยเดี๋ยวมาดูว่าถ้าเซตเราไม่มีเซนโงคุมาคุ้มคุ้มครองเงี้ยโดยที่ไม่มีเรือไอ เรือที่ดีๆด้วยนะครับจะใส่เป็นเรือที่แบบสายฟรีทั่วไปแล้วกัน ดูเจอเซนโงคุนะครับแต่ว่าดูทีมเรามันโดน damage โหยมีรีเลือด มีสาย heal สามตัวนะครับค่อนข้างที่จะไหวอยู่ นี่เป็นไงเริ่มจะทำงานแล้วนะครับผมตอนนี้เริ่มจะทำงานแล้วบุ๊กเรา ดูบุ๊กเรานะครับผมเสกหลับไปแล้วหลับยาวๆนะครับผมตอนนี้ก็น่าจะไม่ได้ขยับแล้วดูว่าสายฟรีนี้แบบ ช็อกไปเลยนะครับผมสายเซนโงคุก็เจอบุ๊กเราไปก็หลับไหลยาวๆเหมือนกันนะ ที่สำคัญคือมันรีเลือดโหดมากนะครับเพราะว่ามีตัวฮิวสามตัวไง นี่เกรียนมากนะครับผมใครที่แบบอยากลองเอาเจ้าบุ๊กไปเล่นก็สามารถเอาไปได้นะแต่ว่า damage มันไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่ามันปล่อย skill รัวๆนะครับผมมันก็เลยแบบทำให้มันนั้นสามารถที่จะทำให้แบบฝั่งตรงข้ามไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่หรือขยับได้ยิ่งถ้ามีใครมีเรือหลบหลีกนะครับถ้าสมมติเนี่ยใครที่มีเรือหลบหลีกแบบนี้ถ้าใส่เรือหลบหลีกเข้าไปก็จะสามารถที่จะช่วยซับทีมได้เยอะเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่มีเรือหลบหลีกนั้นเราอาจจะโดน damage เยอะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าทีมมันค่อนข้างที่จะมี skill ที่แบบ ฮิวเลือดเยอะมากๆเลยนะเนี่ยดูเลือดลดไปแล้วนะครับผมดูทีมมันแบบ ทีมเรามันรีเลือดเยอะอยู่แล้วสังเกตเลือดนะครับผมแป๊บเดียวเต็มอ่ะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็หลับนะครับผมหลังจากที่หลบหลีกของเซนโงคุหมดก็ ไม่พ้นจาก skill ของ ไอ้บุ๊กเราไปได้นะครับผมหลับไปนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็โหยสู้ได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นถ้าเราไปสู้พวกเซตทีมสายจับ อ่าถ้าสมมติตีใน arena ถ้าสมมติตีใน arena เจอสักเจ็ดแสนอันนี้เจ็ดแสนหก อันนี้เท่าไหร่เจ็ดแสนสามเจอทีมไหนดีเจอทีมแชงไหมเดี๋ยวลองเจอทีมแชงคูดแล้วกันเนี่ยเขาใส่หินมาอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราลองตีทีมแชงแล้วกัน เซตที่ผมจะเล่นก็เป็นเซตฮิวเลือดเหมือนเดิมเนาะ อ่าจัดไปสักเซตหนึ่งดีนี่ก็มาดูนะครับผมสู้กับทีมแชงโดยที่เราไม่มีเรือที่เป็นเกี่ยวกับเติมเงินนะครับนี่เป็นเซตสายฟรีโหเขามีหลบหลีกด้วยนี่หว่า เดี๋ยวมาดูบุ๊กผมจะสามารถที่จะทำประสิทธิภาพให้กับเพื่อนในทีมได้แล้วเนี่ยก็คือถ้ามันตายไปนะครับบุ๊กอ่ะมันสามารถที่จะเกิดใหม่แล้วก็มี skill กดทำให้ฝั่งนู้นหลับได้นะครับผมดูบุ๊กเรา ตอนนี้ก็น่าจะเข้าทางแล้วนะครับผมทำให้แบบ ปล่อย skill ได้รัวๆแล้วแล้วก็มีรีเลือดด้วยนะครับก็โอเคถือว่าไม่มีใครตายแล้วก็เลือดเต็มด้วยนะครับเนี่ยดู เกรียนมากเลยสู้แชงคูดยังได้นะครับเราโดนที่จะโดนโจมตีไปก่อนแต่ว่า บุ๊กเรามันมีตายเกิดไงพอตายเกิดมาก็ประสิทธิภาพมันก็เหมือนเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับก็ถือว่าสุดๆไปเลยนะผมว่าดู damage อิจิ ตัวเดียวโดดๆนะครับก็ถือว่าแม่งแบบเกรียนมากเลยนะเซตเนี้ย ไม่ว่าจะเจอ เป็นประมาณไหนไม่ว่าจะเป็นเจอสายจับที่พลังเยอะกว่าเรานะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวลองมาดูสายจับ ตัวละครโหวันนี้เขาไม่ on map นานมากแล้วนี่ว่า ไหนวะไหนวะไหนวะตัว จี เอ็ม นี้โหไม่มีตัว อ่ะเดี๋ยวมาดูเนี่ยพลัง เจ็ดแสนหก เลยเขามีโหฮาคิเต็มมีขอบดำด้วยนะครับผมมีหงมีหินเนาะเดี๋ยวมาดูว่าเซตนี้ผมมันจะไหวไหมผมจะเหมือนเดิมนะครับผมถอดออกให้หมดเลยเซตไอหินเรือที่เป็นแบบเกี่ยวกับไอ้นี่เราจะมาลองเรือของเรือสายฟรีกันนะครับ โอ้ยดูหลับไปแล้วบุ๊กเรา เอ้ยเริ่มทำงานแล้วนะครับผมบุ๊กโหไม่ตายว่ะดูฮิวขึ้นมาบุ๊กผมเต็มนะครับผมหลังจากนั้นก็ ไม่ได้ขยับแล้วนะครับผมหลังจากที่บุ๊กได้แบบ บรรเลงเพลงไปใครก็ติดใจนะครับผมกับเสียงเพลงของไอ้บุ๊กมัน นี่สายจับยังแพ้นะครับผมแชงคูดยังแพ้แชงคูดก็แพ้เซนโงคูก็แพ้สายจับก็แพ้นะครับผมแล้วถ้าถามว่าอ้าวเซตนี้มันจะไปแพ้อะไรมันแพ้หินเหลืองเลเวลเจ็ดนะครับผมใครที่มีหินเหลืองเยอะบุ๊กมันจะเสกหลับไม่ได้ไงพอเสกหลับไม่ได้ปุ๊บฝั่งนู้นก็จะตีเซตนี้ตายได้นะครับเพราะว่าเซตนี้มันไม่มีตัวละครที่เป็นตัวแทงเลยจะเป็นที่เป็นแบบตัวนี้ทั้งอย่างเดียวเลย ตัวนี้เป็นตัวละครพวกสาย support อย่างเดียวนะครับ damage ก็มาจากอิจิตัวเดียวเลยนะเนี่ยเจอเซนโงคุอันนี้เป็นมีเซนโงคุไหมไม่มี ก็คนนี้มีเซนโงคุนะครับผมเราสู้ได้เหมือนเดิมนะ โคตรเกรียนนะครับผม สายบุกเราก็ใครที่อยากเอาไปลองเล่นก็ลองเล่นได้นะครับแต่แต่ว่าต้นเกมเนี่ยเจอเซนโงคุมันเจอไอ้นี่ไง มันจะเสียจังหวะนิดนึงแต่ว่าหลังจากนั้นก็น่าจะเข้าที่เข้าทางนะครับผมหลังจากที่ได้บรรเลงเพลง นี่ได้บรรเลงเพลงแล้วว่ะ เอาวะคือจังหวะสวนกลับแล้วนะครับผม ใครที่ได้ฟังเพลงของเขาก็ต้องติดใจในบทบาท บทเพลงที่บุ๊กมันได้ขับร้องออกไปนะครับผม แม่งโคตรเกรียนเลยสังเกตว่าเมื่อกี้เราโดนฟูจิคุซันแบบบุกรัวๆไงบุกตั้งหลักได้ทีเดียวนะครับผมหลับยาวเลย มานาของอิจิก็ขึ้นเร็วด้วยนะครับเพราะว่าเราเป็นเซตรีมานาไงก็ถือว่าโหดมากเนาะเซตนี้ก็ลองเอาไปเล่นได้นะครับผมใครที่ดูแล้วชอบใจหรืออยากดูทีมกินเกียนสายกินเกียนอยากลองให้เล่นตัวนู้นตัวที่ระดับต่ำๆเล่นได้ไหมเล่นโหดไหมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับผมหรืออยากดูตัวละครประเภทไหนประมาณไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะเดี๋ยวผมจะจัดให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับผมก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปหรือว่าการอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าก็อย่าลืมมารับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ